นางดวงเป็นหญิงชาวบ้านอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคใต้ของประเทศไทยที่บ้านทำสวนยางพารามีฐานะปานกลางความเป็นอยู่ของนางดวงกับลูกๆจึงไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นักจะมีบ้างก็แค่ช่วงที่ต้องไปกรีดยางเนื่องจากไม่มีคนช่วยงานลูกทั้ง3คนก็ยังไม่โตพอที่จะทำงานได้นางดวงก็เลยต้องรับภาระหน้าที่นี้ด้วยตัวคนเดียว ลูกทั้ง3คนของนางดวงเป็นผู้ชายทั้งหมดคนโตมีชื่อว่าอเนกกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยม3คนรองชื่ออำนาจอยู่มัธยม1และคนสุดท้องชื่ออาทิตย์อยู่ประถม4ทั้ง3คนมีนิสัยที่แตกต่างกันอย่างยิ่งอเนกเป็นคนมีนิสัยโอบอ้อมอารีและช่วยพ่อแม่ดูแลน้องเสมอ อำนาจมีนิสัยเก็บตัวไม่ค่อยเล่นกับพี่น้องเท่าไหร่ส่วนอาทิตย์นั้นเป็นเด็กเอาแต่ใจเนื่องจากเป็นน้องชายคนสุดท้องทุกคนก็เลยเอาใจเขามากเป็นพิเศษ ถ้าพูดถึงลูก3คนนี้ว่าคนไหนเป็นคนที่นางดวงรักมากที่สุดก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนางดวงรักอาทิตย์ผู้เป็นลูกชายคนสุดท้องมากที่สุด เหตุผลหนึ่งเพราะเขายังเด็กจึงมีความน่ารักน่าเอ็นดูอีกทั้งยังพูดจาเอาอกเอาใจแม่เก่งรองลงมาก็คงจะเป็นอเนกลูกชายคนโตเพราะอเนกเป็นคนว่านอนสอนง่ายเป็นพี่ชายที่ช่วยดูแลน้องๆและสามารถพึ่งพาได้ทั้งยังเรียนหนังสือเก่งมีเพียงแต่อำนาจลูกคนกลางที่นางดวงไม่ค่อยจะให้ความสนใจเท่าไหร่นอกจากจะไม่มีอะไรที่โดดเด่นแล้วอำนาจยังไม่ค่อยสนทนากับใครในครอบครัวอีกด้วย อเนกกวาดบ้านเสร็จแล้วไปล้างจานให้แม่ด้วยนะลูก วันนี้แม่กรีดยางมาเหนื่อยมาก ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ซื้อขนมให้ แล้วอาทิตย์ล่ะลูกทำการบ้านเสร็จแล้วหรือยัง นางดวงพูดกับลูกชายทั้งสอง เสร็จแล้วครับ อาทิตย์ตอบ งั้นเราไปซื้อขนมมาให้รางวัลพี่อเนกกันนะ ของพี่อเนกอันหนึ่งของอาทิตย์อันหนึ่งดีไหม นางดวงถาม ดีครับ แล้วนางดวงก็หันมาคุยกับอำนาจก่อนไปว่า แกก็เหมือนกันนะอำนาจทำอะไรเสร็จแล้วก็รู้จักไปช่วยพี่เขาทำงานบ้าน ไม่ใช่เอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องทั้งวัน หลังจากนั้นนางดวงก็จูงมืออาทิตย์ไปที่ร้านค้าหน้าหมู่บ้านอำนาจเป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดจึงไม่ค่อยแสดงอะไรออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่เวลามีอะไรในใจเขามักจะเก็บไปคิดคนเดียวและแก้ปัญหาเองเขาไม่เคยนำปัญหามาปรึกษาแม่เลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนหรือว่าการคบเพื่อนเพราะเขาคิดว่าแม่ของเขาคงไม่สนใจที่จะรับฟังหรือว่าช่วยคิดแก้ปัญหาให้หรอก ก็แล้วใครบอกให้เขาเกิดมาเป็นลูกคนกลางล่ะ ลูกคนกลางพ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะสนใจแบบนี้แหละ ส่วนนางดวงเองก็ไม่ค่อยชอบลูกคนนี้เอาซะเลยยิ่งอำนาจหน้าตาเหมือนสามีเก่าที่ทิ้งเธอไปนั้นก็ยิ่งไปชอบหน้ามากคือทุกทีที่เห็นหน้าลูกชายคนกลาง นางดวงลำเอียงถึงขั้นแม้แต่เวลากินข้าวก็จะตักเนื้อให้กับอาทิตย์และอเนกก่อนส่วนของอำนาจนั้นจะเหลือเศษเนื้อเพียงเล็กน้อยส่วนมากเขาจะได้กินแต่ข้าวกับผัก วันนี้มีไก่ทอด2น่องไม่ให้อาทิตย์กับอเนกคนละน่องนะลูกนะ นางดวงเปรยขึ้นพร้อมกับยกจานข้าวที่มีไก่ทอด2จานให้กับลูกชายทั้งสองอีกจานที่เป็นข้าวราดผักบุ้งเธอก็ยกให้อำนาจ อำนาจมองไก่ทอดในจานของพี่ชายกับน้องชายด้วยความน้อยใจลึกๆเขากำลังจะถือจานข้าวเข้าไปกินในห้องเพราะไม่อยากอยู่ร่วมทานข้าวกับแม่ที่ไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาอีกทั้งยังไม่อยากอิจฉาพี่ชายกับน้องชายไปมากกว่านี้แต่ว่าอเนกก็เป็นฝ่ายพูดรั้งเขาเอาไว้ อำนาจ เดี๋ยวพี่แบ่งไก่ให้น้องครึ่งนึง อำนาจไม่ได้ตอบว่าอะไรเพียงแต่มองหน้าพี่ชายด้วยความแปลกใจ มานั่งเถอะเดี๋ยวพี่แบ่งให้ อเนกพูดพร้อมกับใช้ช้อนตักแบ่งไก่ออกครึ่งหนึ่งเขายกไก่ครึ่งหนึ่งมาใส่ในจานของอำนาจนางดวงทำสีหน้าไม่พอใจใส่อำนาจราวกับว่าไม่อยากให้เขากินไก่ที่พี่อเนกแบ่งให้ อำนาจนั่งลงที่โต๊ะแล้วก้มหน้าก้มตากินข้าวในจานของตนเองเขาหันหน้าไปพยักหน้าให้อเนกผู้เป็นพี่ชายเพื่อเป็นการขอบคุณ วันนี้เป็นวันก่อนเปิดเทอมนางดวงพาลูกชายทั้งสามเข้ามาที่ตลาดในเมืองเพื่อหาซื้อชุดนักเรียนใหม่สำหรับปีนี้ลูกชายของเธอโตขึ้นทุกๆปีจึงต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้านักเรียนชุดใหม่เธอเข้าไปเลือกดูในร้านแล้วก็หยิบชุดออกมาทาบกับตัวของอาทิตย์และอเนกอยู่หลายชุดจนตัดสินใจไม่ได้เธอซื้อชุดใหม่ให้แค่กับอาทิตย์แล้วก็อเนกเท่านั้นส่วนอำนาจต้องใส่ชุดเก่าต่อจากอเนกอีกที พอดีตัวไหมอาทิตย์ แต่แม่ว่าหลวมๆสักหน่อยก็น่าจะดีนะเพื่อตอนเทอม2โตขึ้นกว่านี้ นางดวงว่ามือก็ขยับชุดนักเรียนที่อาทิตย์ลองอยู่เพื่อตรวจดูว่าพอดีหรือไม่ แล้วแต่แม่เลยครับ อาทิตย์ตอบ อเนกละลูกเป็นยังไง ใส่ได้บ้างไหมล่ะ นางดวงตะโกนถามอเนกที่ลองชุดอยู่หลังร้านก็ตะโกนตอบกลับมาว่า ใส่ได้ครับแม่ พอทั้งสองลองชุดนักเรียนเรียบร้อยแล้วนางดวงก็ทำการจ่ายเงินแล้วรับชุดนักเรียนมา แม่ครับแล้วของอำนาจล่ะครับ อเนกถามนางดวงหันไปมองอำนาจแล้วเบะปากเล็กน้อยเธอหันมาพูดกับอเนกว่า อำนาจก็ใส่ชุดต่อจากลูกไงจ๊ะ ชุดเก่าของลูกก็ยังไม่ขาดนี่ยังใส่ได้อยู่ไม่ใช่เหรอ แต่น้องก็คงอยากจะได้ชุดใหม่เหมือนกันนะครับแม่ อเนกพูดต่อเขาเห็นใบหน้าที่อมทุกข์ของน้องชายแล้วก็อดที่จะสงสารไม่ได้ นางดวงพอได้ฟังก็ยิ่งอารมณ์เสียมากขึ้น จะอยากได้ของใหม่ไปทำไม ของเก่ามีให้ใส่อยู่ก็ใส่ไปสิ เอาละกลับบ้านกันเถอะ นางดวงจูงมืออาทิตย์เดินออกไปปล่อยให้อเนกกับอำนาจเดินรั้งท้ายอเนกรู้สึกสงสารน้องชายจับใจแต่ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดีถ้าจะสละชุดนักเรียนชุดใหม่ให้น้องก็ไม่ได้เนื่องจากชุดเก่าของตนก็คับแล้วเขาจึงได้แต่ตบบ่าเบาๆเพื่อปลอบใจน้องชาย เวลาที่นางดวงพาลูกมาซื้อชุดนักเรียนใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีคืออเนกกับอาทิตย์จะได้ชุดนักเรียนใหม่ส่วนอำนาจนั้นจะได้ใส่ของเก่าต่อจากอเนกเมื่อเป็นแบบนี้นานปีเข้าอำนาจก็ค่อยๆสะสมความน้อยใจทุกวันจึงทำให้เขาไม่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆเขาแทบไม่อยากออกไปไหนมาไหนกับครอบครัวเลยออกไปซื้อขนมเขาก็ไม่ได้กินขนมออกไปเที่ยวเขาก็ไม่ได้ทำอะไรสนุกๆเหมือนพี่น้อง ความน้อยใจที่แม่ไม่รักนี้ทำให้อำนาจกลายเป็นเด็กเก็บตัวยิ่งกว่าเดิมเขาแทบจะไม่มีความสุขเลยทั้งที่ตอนอยู่ในบ้านและอยู่นอกบ้าน ในแต่ละวันเขาเพียงแต่คิดว่าเมื่อไหร่จะโตสักทีจะได้ออกไปอยู่ข้างนอกไม่ต้องทนกับภาพบาดตาบาดใจอีกแล้ว ในเทอม2ของทุกปีที่โรงเรียนจะมีการแข่งขันกีฬาประจำปี ปีนี้อาทิตย์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนางดวงได้แต่งตัวเป็นคนถือป้ายในขบวนแห่ นางดวงดีใจมากทุ่มเทเช่าชุดแต่งหน้าให้อาทิตย์ไม่อั้น เพื่อที่จะได้เชิดหน้าชูตาเวลาอาทิตย์เดินผ่านก็จะปรบมือเสียงดังอวดชาวบ้านว่านี่คือลูกของเธอ นี่ลูกชายฉันจ้าที่เดินนำหน้าขบวนน่ะ หล่อไหมจ๊ะ นางดวงพูดอวดชาวบ้านปากก็เรียกเขามาดูลูกชายของตนเองไม่หยุดไม่หย่อน ลูกชายแม่ดวงเหรอ หน้าตาน่ารักน่าชังนะ ยายคนหนึ่งเอ่ยชม ส่วนอเนกนั้นเป็นนักกีฬาเวลาเขาลงแข่งเธอก็จะเชียร์ลูกชายของตนเองออกหน้าออกตาเมื่อเขาแข่งชนะได้รางวัลมา นางดวงก็จะเป่าประกาศว่านี่ลูกชายของเธออย่างภาคภูมิใจ นี่เธอเห็นคนที่ทำประตูเมื่อกี้นี้ไหม นั่นน่ะลูกชายของฉันละ ชาวบ้านที่ได้ยินนางดวงเอ่ยปากอวดลูกชายของตนไม่หยุดก็ชักจะเริ่มรำคาญต่างก็พากันย้ายที่หนีนางดวงไปหมด มีลูกชายดีก็จริงอยู่แต่ถ้าจะอวดมากอวดบ่อยขนาดนี้คนอื่นก็คร้านจะฟังเช่นกัน ในงานกีฬาประจำปีอำนาจไม่ค่อยจะมีบทบาทสักเท่าไหร่เขาเป็นเพียงเด็กเสิร์ฟน้ำให้กรรมการเท่านั้นนางดวงทำเหมือนกับว่ามองไม่เห็นเขาและไม่บอกใครเลยว่าเขาคือลูกชายของเธอการที่มีลูกชายที่ผ่าเหล่าผ่ากอขนาดนี้ทั้งยังไม่มีอะไรดีสักอย่างมีแต่จะทำให้ขายหน้าเธอเลยทำเป็นไม่สนใจจะดีกว่า นานวันเข้าความเจ็บปวดในใจของอำนาจก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆจากที่เขาคิดว่าจะไม่เป็นอะไรแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ความรู้สึกแสนหน่วงรั้งในอกก็ทำร้ายจิตใจเขาหนักขึ้นทุกวัน จนกระทั่งเขาคิดว่าตนเองเป็นส่วนเกินของครอบครัวเป็นลูกที่แม่ไม่ต้องการ จนบางครั้งเขาเคยคิดอยากที่จะหนีออกจากบ้านไปเลยด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กอยู่หากหนีออกจากบ้านไปแล้วจะไปอยู่ที่ใดทำมาหากินเองก็ยังไม่ได้จึงจำเป็นต้องหยุดยั้งความคิดนี้เอาไว้ อำนาจเริ่มเกลียดครอบครัวเกลียดแม่ที่ลำเอียงเกลียดพี่น้องที่แย่งความรักไปจากเขาจนหมด เขาเริ่มไม่อยากกลับบ้านพอเลิกเรียนก็อยู่ข้างนอกจนค่ำมืดทุกวันเขาไม่ได้ติดเพื่อนหรือว่าไปทำอะไรไม่ดีที่ไหนหรอกเพียงแต่ว่าไปนั่งเล่นอยู่ริมแม่น้ำเพื่อฆ่าเวลาเพราะไม่อยากกลับบ้านเร็วก็เท่านั้น แต่ว่านางดวงก็ทำเพียงดุด่าว่าเขาเล็กน้อยเท่านั้นที่จริงแล้วนางดวงแทบจะไม่สนใจซะด้วยซ้ำว่าลูกชายหายไปไหน วันนี้กลับค่ำอีกแล้วนะอำนาจไปทะเลทลายที่ไหนมาอีกแล้วใช่ไหม นางดวงว่า อำนาจเพียงแต่เดินก้มหน้าไม่ตอบคำเขาไม่สนใจที่แม่ดุด่าเลยแม้แต่น้อยเพียงแต่เดินเข้าห้องไปก็เท่านั้น บางครั้งเขาก็ถึงกับไม่ออกมากินข้าวเย็นเลย ถ้าเองจะทำตัวแบบนี้นะฉันจะตัดหางปล่อยวัดเองแล้วเองมันลูกไม่รักดีเหมือนกับพ่อของเองนั่นแหละ นางดวงตะโกนว่าตามหลัง แม่จะพูดถึงพ่ออีกทำไม อำนาจหันกลับมาพูดกับนางดวงคิ้วทั้งสองข้างของเขาขมวดมุ่น เขาจำได้ว่าก่อนที่พ่อของเขาจะจากไปในวันนั้นแม้เขาจะยังเด็กอยู่แต่เขาสนิทกับพ่อมากเช่นกันพ่อเป็นคนใจดีแล้วก็เล่นกับลูกทุกคนแต่มาวันหนึ่งอยู่ๆพ่อของเขาก็หายไปเขาเองก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ทำไมฉันจะพูดถึงพ่อของเองบ้างไม่ได้เลยหรือยังไง เทิดทูนอะไรกันนักกันหนาเองจำไม่ได้หรือว่ามันทิ้งเองไปน่ะ นางดวงพูดเสียงดังลั่น อำนาจปิดประตูห้องใส่ดังปังก่อนจะล้มตัวลงบนที่นอนอย่างเหนื่อยใจ อำนาจตั้งใจไว้ว่าพอเรียนจบชั้นมัธยม3แล้วจะไม่เรียนต่อเขาจะไปหางานทำในที่ไกลๆจะได้หลุดพ้นจากบ้านหลังนี้สักทีเขาจึงตัดสินใจใช้เวลาที่เหลืออีกเพียงไม่กี่เดือนหลังจากนี้ในการวางแผนชีวิตของตนเอง สิ้นความคิดเขาก็เขียนจดหมายหาเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง สวัสดีครับพี่ราชัน เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมผมได้ข่าวว่าพี่ทำงานโรงงานอยู่ที่ระยอง งานที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ งานหนักไหมแล้วได้เงินเยอะไหมครับ ปีนี้ผมจะเรียนจบชั้นมัธยม3แล้วผมคิดว่าจะไปทำงานกับพี่ได้ไหม พี่ช่วยหาตำแหน่งงานว่างให้ผมหน่อย ให้ผมทำอะไรก็ได้ครับผมไม่กลัวงานหนักขอแค่ได้เงินและเป็นงานที่สุจริตผมยอมทำหมดเลยครับ แล้วเขาก็เขียนเล่าเรื่องสารทุกข์สุขดิบและอื่นๆให้ราชันฟังอีกมากมาย ราชันเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่โรงเรียนเดียวกันกับอำนาจเมื่อก่อนพวกเขาอยู่ชมรมธรรมะด้วยกันแต่ว่าตั้งแต่อำนาจเริ่มเก็บตัวไม่คบเพื่อน ก็ออกจากชมรมไปแต่ว่าราชันก็ยังคอยเป็นห่วงและถามข่าวคราวของเขาอยู่เสมอ จึงทำให้ราชันเป็นเพื่อนคนเดียวที่อำนาจมีอยู่ อำนาจพับจดหมายใส่ซองและจ่าหน้าซองพรุ่งนี้เขาจะเอาไปส่งที่ไปรษณีย์ในตอนเช้า พอถึงวันที่เรียนจบเขาก็คว้าอาวุธการศึกษาแล้วก็บอกเรื่องที่เขาวางแผนจะไปทำงานที่ระยองให้นางดวงฟัง นางดวงเห็นลูกชายตัดสินใจว่าจะไม่เรียนต่อก็ไม่ได้ว่าอะไรออกจะดีใจซะด้วยซ้ำที่ไม่ต้องเปลืองเงินส่งเสียให้เล่าเรียนต่อไปก็ส่งเสียแค่อาทิตย์กับอเนกก็พอ แม่ ฉันจะไม่เรียนต่อแล้วนะ อำนาจเดินกลับจากโรงเรียนมาก็พูดประโยคนี้กับนางดวงทันที ไม่เรียนต่อแล้วเองจะไปทำอะไร นางดวงตวาดกลับแซงไม่พอใจ ฉันว่าจะไปหางานทำ อำนาจตอบเสียงเรียบ นางดวงแสยะยิ้มให้ลูกชายและพูดว่า จะไปหางานทำอย่างนั้นเหรอ แล้วจะไปทำที่ไหนล่ะ ไประยอง อำนาจตอบ นางดวงพูดต่อน้ำเสียงแฝงความดูถูกเอาไว้อยู่ไม่น้อย ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่เองเถอะ ตัดสินใจเองแล้วก็เอาตัวให้รอด อย่าซมซานกลับมาก็แล้วกัน อำนาจไม่ได้พูดอะไรต่อ เพียงแต่เขาเข้าห้องไปแล้วเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า พรุ่งนี้เขาจะออกเดินทางแต่เช้าตรู่ ตั้งแต่ก้าวออกจากบ้านมาอำนาจที่ไม่เคยมีความสุขเลยมาตลอดหลายปี ตอนนี้เขาได้สัมผัสกับความสุขและอิสรภาพอย่างแท้จริง เขาเดินไปยังสถานีขนส่งอย่างอารมณ์ดียิ่ง ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีวันนี้ วันที่เขาโตพอที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตนเอง ครั้นถึงระยองก็เป็นเวลาค่ำมืดแล้ว ราชันออกมารับเขาถึงสถานีขนส่ง เนื่องจากไม่ได้เจอกันนาน รุ่นพี่รุ่นน้องจึงคุยกันอย่างครึกครื้น เป็นยังไงบ้างอำนาจ นั่งรถมาเหนื่อยไหม ราชันถาม อำนาจตอบพร้อมรอยยิ้มว่า ไม่เหนื่อยครับ พี่ล่ะสบายดีไหม สบายดี นี่ พี่หาตำแหน่งงานไว้ให้เราด้วยแล้วนะ ราชันพูดต่อ ตำแหน่งอะไรเหรอครับ อำนาจถาม ตำแหน่งเสมียนนะเขากำลังต้องการคนที่จบมัธยม3มาอยู่พอดี นายน่าจะทำได้ ราชันว่า อำนาจพยักหน้า ได้ครับ งานอะไรก็ทำได้ทั้งนั้น ราชันตบไหล่รุ่นน้องเบาๆ ก่อนจะบอกให้เขาเดินเข้าบ้านไป นายไปพักผ่อนก่อนเถอะ ฉันเตรียมห้องเอาไว้ให้นายแล้ว นายพักอยู่ที่นี่กับฉันก็แล้วกันนะ แล้วก็มีลูกน้องอีก2 คนน่าจะไปกินเหล้ายังไม่กลับมาหรอก ขอบคุณครับพี่ อำนาจตอบ อำนาจเริ่มงานด้วยความตั้งใจและทุ่มเท เฒ่าแก่เห็นเขาเป็นคนขยันจึงได้เอ็นดูเขามาก อีกทั้งราชันเป็นหัวหน้างานของเขาโดยตรง จึงทำให้การทำงานสะดวกและเป็นไปอย่างราบรื่น อำนาจทำงานโดยไม่มีวันหยุดเลย ที่จริงแล้วเฒ่าแก่ให้วันหยุดคนงาน1 วันต่อสัปดาห์ แต่ว่าเขาอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเร็วๆ จึงมาทำงานทุกวัน เงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์ก็ใช้อย่างประหยัด อีกทั้งยังอดออมไว้เผื่อลงทุนทำอะไรในภายภาคหน้าอีกด้วย ตั้งแต่ทำงานที่นี่เขาก็ไม่ค่อยได้กลับบ้าน เขาเพียงกลับไปปีละครั้งสองครั้ง เพื่อให้แม่กับพี่น้องรู้ว่าเขาไม่ได้หายไปไหน เขาไม่เคยเขียนจดหมายไปหาที่บ้านเลย เพราะไม่รู้จะเขียนว่าอะไร ในเมื่อคนที่บ้านเองก็ไม่ได้สนใจเขา เขาก็เลยเลือกที่จะไม่สนใจเช่นกัน วันหนึ่งเขาเดินทางกลับบ้านในรอบครึ่งปี พอไปถึงก็พบว่านางดวงถูกหวยได้เงินมาหลายพัน ทั้งแม่และพี่ชายน้องชายดีใจมาก นางดวงพูดกับลูกๆว่าจะเลี้ยงอาหารดีๆเย็นนี้ อีกทั้งนางดวงยังแบ่งเงินที่ถูกหวยมาให้อาทิตย์กับอเนกอีกด้วย อ้าว นี่แม่ให้อาทิตย์500แล้วก็ให้อเนกอีก500นะลูก เอาไว้ใช้เพื่ออยากจะได้อะไร นางดวงว่าพร้อมกับยื่นธนบัตรใบละ500 บาทให้ลูกชายทั้งสองคนละ1ใบ อ้าว แล้ว ของอำนาจเหรอครับแม่ อเนกทักท้วงนางดวงหันไปมองอำนาจด้วยสายตาที่ไม่สบอารมณ์และพูดว่า อำนาจน่ะมันโตแล้วทำงานหาเงินได้แล้วไม่ต้องไปให้เงินมันหรอก มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับแม่ อำนาจก็เป็นลูกแม่เหมือนกันนะ อเนกพูดต่อ นางดวงไม่ตอบว่าอะไรเพียงแต่บอกให้อเนกกับอาทิตย์เดินเข้าบ้านไป อำนาจเห็นสิ่งที่แม่ของตนเองทำแล้วก็อดที่จะรู้สึกเสียใจไม่ได้ในใจก็ได้แต่คิดว่า ไม่น่ากลับมาเยี่ยมบ้านเลย หายไปนานๆให้พวกเขาจำไม่ได้ไปเลยซะยังจะดีกว่า แต่ว่าเขาก็ยังมีจิตใจที่ผูกพันกับพี่ชายคนโตอยู่อย่างน้อยอเนกก็ยังเป็นห่วงเขาถ้าจะมีใครให้เขากลับมาเยี่ยมที่บ้านก็คงจะเป็นอเนกเท่านั้นแหละ เขาเดินกลับเข้าบ้านโดยใบหน้าที่เศร้าสร้อยนางดวงผู้เป็นแม่ไม่แม้แต่จะเอ่ยปากเรียกให้เขาเข้าบ้านเสียด้วยซ้ำเธอไม่เคยสังเกตลูกชายตัวเองเลยแม้แต่น้อยว่าเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจขนาดไหนเวลาที่อยู่กับเธอ ไม่กี่ปีต่อมาอเนกก็เรียนจบชั้นมัธยม 6 และสอบเข้ามหาวิทยาลัยในกรุงเทพได้นางดวงดีใจมากที่จะได้มีลูกชายเรียนสูงถึงขนาดคุยโวโอ้อวดว่าลูกชายของเธอเป็นคนแรกในหมู่บ้านเลยที่ได้เข้าไปเรียนปริญญา แต่ทว่าด้วยปัญหาสภาพคล่องทางการเงินของครอบครัวตอนนี้นางดวงก็อายุมากแล้วไม่สามารถออกไปกรีดยางได้เยอะๆเหมือนเมื่อก่อนราคายางก็ตกต่ำเนื่องจากคนหันมาปลูกกันเยอะเศรษฐกิจก็ไม่ดีเมื่อหาเงินไม่ได้นางดวงก็ไม่มีเงินที่จะส่งไปให้อเนกที่กรุงเทพและแล้วก็นึกได้ว่าในบรรดาคนในครอบครัวยังมีอำนาจอีกคนที่ทำงานหาเงินอยู่นางดวงจึงลงมือเขียนจดหมายหาอำนาจและนี่เป็นจดหมายฉบับแรกที่เธอเขียนหาลูกชายคนรองของเธอ ถึงอำนาจ ตอนนี้พี่ชายของเองเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ที่กรุงเทพแม่ไม่มีเงินพอจะส่งไปให้ต่อไปนี้เองต้องส่งเงินไปให้พี่ชายเองด้วย เรื่องในครอบครัวเองก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันไม่ใช่ให้แม่รับผิดชอบอยู่คนเดียว เนื้อหาในจดหมายมีเพียงแค่นี้มีเพียงแค่เรื่องเงินแม่ของเขาไม่แม้แต่จะเอ่ยถามว่าเขาสบายดีไหมยิ่งอ่านจดหมายอำนาจก็ยิ่งน้อยใจขึ้นไปอีกพอถึงยามมีแม่ของเขาไม่เคยคิดถึงว่าเขาเป็นลูกแต่พอถึงยามขาดกลับมาเอาจากเขานี่มันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย แต่ด้วยคำว่ากตัญญูที่ค้ำคอเขาอยู่นั้นทำให้เขาปฏิเสธที่จะไม่ช่วยเหลือครอบครัวของตนเองก็ไม่ได้ อเนกเองก็เป็นพี่ชายที่ดีของเขาเขาจึงส่งเงินให้อเนกตามที่แม่บอกถึงแม้จะไม่เต็มใจสักเท่าไหร่แต่พอนานวันเข้าอเนกยิ่งเรียนสูงขึ้นก็ยิ่งต้องใช้เงินใช้จ่ายมากขึ้นในที่สุดอำนาจเองก็ส่งไม่ไหวเลยตัดสินใจส่งจดหมายไปบอกแม่ว่าเขาจะไม่ส่งเงินให้อเนกแล้วตั้งแต่วันที่เขาส่งจดหมายไปนั้นก็เหมือนกับว่าเขาได้ตัดขาดจากครอบครัวไปแล้วนางดวงไม่แม้แต่จะส่งจดหมายตอบกลับมาหาเขา แม่ของเขาคงไม่พอใจเขาอย่างมากแต่จะให้เขาเป็นคนกลับไปง้อเขาเองก็ไม่ไปเช่นกัน ที่บ้านเหลือเพียงแค่นางดวงกับอาทิตย์สองคนนางดวงเลี้ยงอาทิตย์ด้วยการตามใจทุกอย่างเนื่องจากเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเขาอยากได้อะไรก็หามาให้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ตามจนตอนนี้กลายเป็นว่า เสียผู้เสียคนไปแล้ว อายุยังไม่ถึง15 ปีก็พากันกินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวจับกลุ่มกันตอนกลางคืนและสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตั้งแต่เขาคบเพื่อนเกเรและยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั้นก็มาไถเงินจากผู้เป็นแม่ทุกวันนางดวงเองก็มีให้บ้างไม่มีให้บ้างพอไม่มีให้อาทิตย์ก็เริ่มทำร้ายร่างกายนางดวงบางทีก็ขนเอาของในบ้านไปขายเพื่อเอาเงินมาซื้อยาเสพติด พอนานวันเข้าก็เลื่อนขึ้นมาเป็นผู้ค้าซะเอง แม่ขอเงิน100สิ อาทิตย์เดินมาแบมือข้างหนึ่งยื่นมาตรงหน้าของนางดวง นางดวงเงยหน้าขึ้นหันไปมองลูกชายแล้วถาม เอาไปทำไมเหรอลูกซื้ออะไร อย่าถามมากเลยนะแม่ รีบเอามาเพื่อฉันรออยู่ อาทิตย์เร่งเร้านางดวงได้แต่ทำสีหน้าละห้อยแล้วตอบลูกไปว่า แม่ไม่มีหรอกลูกลูกจะเอาไปซื้อยาใช่ไหม พอได้ยินว่าไม่มีอาทิตย์ก็ชักจะโมโหขึ้นมาเขาพูดอย่างเกรี้ยวกราดว่า ฉันจะเอาไปซื้ออะไรมันก็เรื่องของฉันแม่รีบเอาเงินมาฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าแม่จะไม่มี พูดจบก็คว้ากระเป๋าที่วางอยู่ข้างๆมาแล้วเปิดออกหยิบเอาเงินไปอาทิตย์หยิบเงินไปหมดทั้งกระเป๋าโดยที่ไม่สนใจเลยว่าแม่ของเขาจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกับข้าวให้เขากินเย็นนี้พอได้เงินมาแล้วเขาก็ปากระเป๋าใส่หน้าอกของนางดวงดังพลักแล้วเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนติดเครื่องรอไว้อยู่แล้วที่หน้าบ้าน ก่อนขับแล่นฉิวออกไปโดยที่ไม่ได้หันมามองนางดวงอีกเลยนางดวงได้แต่ร้องไห้อย่างชอกช้ำอยู่คนเดียว อยู่มาวันหนึ่งก็มีเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกว่าอาทิตย์ถูกจับในข้อหาค้ายาเสพติด นางดวงนางดวงแย่แล้วเอง ป้าผันเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามของนางดวงวิ่งมาอย่างลุกลี้ลุกลน มีอะไรเหรอป้าทำไมถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว นางดวงถามป้าผันหอบแฮกด้วยความเหนื่อยเนื่องจากระยะทางที่วิ่งมาก็ไกลอยู่ โอ้ยให้ฉันพักหายใจสักประเดี๋ยว เอ็งรีบไปดูที่ท้ายตลาดตำรวจเข้ามาจับไอ้อาทิตย์มันไปแล้ว อะไรนะป้าตำรวจมาจับลูกฉันเหรอ นางดวงถามด้วยความตกใจ ใช่เอ็งรีบไปเถอะไปดูมันหน่อยป้าผันตอบ นางดวงวิ่งเข้าไปยังท้ายตลาดอย่างรวดเร็วตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตขนาดนี้มาก่อนแต่นี่เป็นลูกชายคนสำคัญของตนที่กำลังถูกจับเข้าคุกตอนนี้หัวใจของนางดวงไปถึงท้ายตลาดก่อนแล้ว พอมาถึงก็ถึงกับเข่าทรุดอยู่ตรงนั้นเมื่อเห็นลูกชายสุดที่รักของตนนั่งอยู่หลังรถตำรวจมือทั้งสองข้างถูกใส่กุญแจมือเอาไว้อาทิตย์พอเห็นแม่ก็รีบตะโกนทันที แม่แม่ต้องช่วยฉันนะ นางดวงร้องไห้วิ่งตามรถตำรวจที่แล่นออกไป แม่จะไปช่วยลูกแม่จะไปช่วย หลังจากที่ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพเป็นเวลา4 ปีอเนกก็สำเร็จการศึกษาเขาดีใจมากจึงรีบเดินทางกลับบ้านมาหาแม่กะว่าจะเอาใบปริญญาบัตรกับชุดครุยมาถ่ายรูปกับแม่ที่บ้านแต่ว่ากลับโชคร้ายขณะที่เขากำลังเดินทางกลับมานั้นรถโดยสารก็ประสบอุบัติเหตุทำให้อเนกเสียชีวิต นางดวงเสียใจมากเธอร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดน้อยใจในโชคชะตาของตนเองว่าลูกชายคนโตที่ตนจะฝากผีฝากไข้ด้วยนั้นกลับมาตายจากไปลูกชายคนเล็กที่รักที่สุดก็ต้องมาติดคุกต่อไปจะพึ่งใครตอนนี้นางดวงไม่เหลือใครแล้วที่จริงเธอเหลือลูกชายคนกลางอีกหนึ่งคนแต่ว่าไม่รู้จะติดต่อเขากลับไปดีหรือไม่เธอเริ่มสำนึกผิดที่ว่าตั้งแต่อำนาจเกิดมาเธอก็ไม่เคยดีกับเขาเลยแต่พอมาตอนนี้เธอกลับต้องการที่จะพึ่งพาเขา ทว่าเมื่อมันเป็นทางออกสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปที่โรงงานซึ่งอำนาจเคยให้เบอร์โทรเอาไว้เธอไม่ได้พูดสายกับอำนาจเพียงแต่ฝากคนไปบอกอำนาจว่าพี่ชายของเขาเสียชีวิตแล้วเมื่ออำนาจทราบข่าวเขาก็ลางานแล้วขึ้นรถกลับบ้านทันที อำนาจมางานศพของพี่ชายเขามองดูแม่ที่มีสภาพอิดโรยอย่างอดสงสารไม่ได้และพอทราบข่าวจากป้าผันว่าน้องชายของเขาตอนนี้อยู่ในคุกเขาก็รู้สึกเห็นใจแม่ของตนขึ้นมาเมื่อแขกเหรื่อที่มาร่วมงานศพกลับกันไปหมดแล้ว ก็เหลือเพียงแค่นางดวงกับอำนาจแค่2 คนขณะอำนาจกำลังเก็บของอยู่ที่ศาลาอยู่ๆก็มีเสียงดังมาจากข้างหลังว่า อำนาจอย่าทิ้งแม่นะ ตอนแรกอำนาจคิดแค่จะมาร่วมงานศพแล้วก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมส่วนแม่จะเป็นอย่างไรนั้นเขาจะไม่สนใจในเมื่อแม่ไม่เคยสนใจเขามาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วจะสงสารแม่ไปทำไมกันแต่เมื่อเขาได้ยินคำนี้จากปากแม่หัวใจก็เหมือนกับจะอ่อนยวบลงความคิดที่ว่าจะใจแข็งใส่แม่ของตนนั้นก็มลายหายไป แม่ อำนาจหันกลับมา ตอนนี้แม่ไม่เหลือใครแล้ว แม่สำนึกผิดแล้วที่รักลูกลำเอียง ที่ทำให้เองต้องเสียใจมาตลอด ตอนนี้แม่รู้แล้ว ว่าแม่เองที่ไม่ใช่แม่ที่ดีแล้วยังมีหน้าจะมาขอพึ่งพาเองอีก แต่แม่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วจริงๆยกโทษไอ้แม่เถอะนะ นางดวงพูด แม่ครับเดี๋ยวผมจะดูแลแม่เอง อำนาจตอบ อำนาจเมื่อเห็นแม่ของตนสำนึกได้แล้วก็ให้อภัยอีกอย่างเขาเองก็ไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญู และถ้าแม่ไม่มีเขาก็คงไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไรเขาจึงตัดสินใจลาออกจากงานแล้วกลับมาอยู่บ้านช่วยกันทำสวนยางพารากับแม่อย่างมีความสุข